สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปหุบเขาสวรรค์ หุบเขาสวรรค์ อยู่ในป่าลึกๆ ขับรถเข้าไปยากมากเลยค่ะ แต่ว่าข้างทางก็สวยดีนะคะ เป็นสวนของชาวบ้าน เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้า ทางเข้าหุบเขาสวรรค์ กว่าจะถึงสวรรค์มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เฮ้ เป็นแบบนี้นะ <laughs> ลัดเลาะเข้าไปนะคะ เป็นดินแดง ถนนแดงๆ มีป้าย ป้าย ป้ายแสดงว่าใกล้จะถึงแล้วมั้งคะ หุบเขาสวรรค์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ ลัดเลาะไปนะคะ ขับรถไปชมวิวข้างทางไปค่ะ นี่จะเป็นรถทางเดียวเลย รถสวนมาไม่ได้เลยค่ะ รถสวนกันไม่ได้นะคะ มันเป็นช่องทางเล็กๆแบบนี้ค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ทางแคบลงเรื่อยๆนะคะ ยิ่งใกล้จะถึงทางยิ่งแคบลงเรื่อยๆเลยค่ะตายแล้วมีรถสวนมาด้วยค่ะ แต่โชคดีนะคะ ยังมีทางให้รถหลีกกันได้อะค่ะ ถ้าไม่งั้นนะคะ ไปไม่ได้แน่เลยค่ะและแล้วก็มาถึงหุบเขาสวรรค์นะคะ ที่นี่ต้อนรับดีมากค่ะ คุณลุงกับคุณป้าซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ เตรียมหมูกระทะซึ่งเป็นอาหารมื้อเย็นให้พวกเราค่ะ จัดการกับอาหารมื้อเย็นเสร็จก็มานั่งชมวิวกันนะคะ ข้างล่างอะค่ะจะเป็นลานกว้างๆ แล้วก็มีเวทีนะคะสำหรับทำกิจกรรม บรรยากาศจะดีมากค่ะ มีเสียงลมพัด เสียงนกร้องค่ะ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจจริงๆค่ะ ดูบรรยากาศสิทุกคน อาหารมื้อเช้ามาแล้วค่ะ เป็นข้าวต้ม มีนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้าวต้มค่ะ มีน้ำส้มด้วยนะคะ ว้าว ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อ ขอบคุณมากนะคะ มาดูบรรยากาศตอนเช้ากันค่ะ อากาศดีมาก สดใสมากค่ะ เย็นสบาย ทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแล้วอ่ะ มีสักวันหนึ่งที่เราจะมาเที่ยวแบบนี้นะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน หาเวลาที่จะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ เงียบๆ เย็นๆ มีเสียงนกร้องสักวันหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันค่ะ โชคดีนะคะทุกคน